ครับผมสวัสดีครับผมนะครับผมมื้อนี้ก็เป็น อีกมื้อหนึงนะครับ เป็นวันดีนะครับ วันดีของหลายๆ คนอาจจะเป็นของผมด้วยก็ได้นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ผมสำหรับ เข้ามาดู เขามั่นกันนะครับ ก็คือเพื่อนบ้านเรานะครับ เอ่อมาทำงานส่วนนี้แล้วเขาก็จะมั่นกันนะครับ เป็นเพื่อนบ้านเรานะครับ มาดูว่าวิธีมั่นของวันนี้เขาจะเป็นยังไงมั่ง ผมก็ไม่เคยเห็นนะ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็จะเป็นพิธีการคร่าวๆนะครับ อันนี้ อันนี้ญาติพี่น้องเขาก็มากันเยอะนะครับ มาเยอะเลย นะครับ นะครับ อันนี้อันนี้เป็นพิธีการง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นพิธีการมั่นเฉยๆนะครับ นะครับ ก็มาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์พิธีการมั่นของเขานะครับ เป็นเพื่อนบ้านเรานะครับ อันนี้แม่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวเขา นะครับ วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยวันนั้น นะครับ ก็จะมีเหล้ายาปลาปิ้งนะครับ อันนี้ก็คือพิธีการมั่นคร่าวๆ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้พ่อเจ้าบ่าวใช่ไหมฮะ สวัสดีครับ นะครับ อันนี้ก็เริ่มพิธีกันแล้วนะครับ อืม อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเอ่อเฒ่าแก่ทางฝ่าย เจ้าบ่าว นะครับ เพราะฝั่งนี้ก็จะเป็นของ เอ่อพ่อแม่เจ้าสาวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้จะเป็นเริ่มพิธีการแล้ว
បាទជាអ្នកផ្លូវចាមហាលោកមេបាបានពឹងពោរកប្រស័យខ្ញុំបាទមក ដើម្បីធ្វើកម្មវិធីពជាពាក្យឲ្យកូនចៅក្នុងពេលវេលា
อืม อันนี้เจ้าบ่าวนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวมาละ เจ้าบ่าวนะครับ อันนี้คือเจ้าบ่าวนะครับ อืม อืมเจ้าบ่าวหล่อนะครับ ตระกูลนี้เขาหล่อๆนั้นเลยนะครับ ตระกูลเนี้ยทั้งสามคน มีแต่ลูกชาย มีแต่หล่อๆทั้งนั้น <laughs>
បាទមើល
แต่ทำตัวไม่ถูกเลยตื่นเต้นเว้ยแต่
យ៉ាងណាយ៉ាងណីណា
มืออย่างหน้าเมนยาวตนานะโอ้
<laughs> ครับผมตอนนี้ก็ทางฝ่ายแม่เจ้าบ่าวนะครับ เขาน่าจะคุยหรือ ประมาณต่อรองอะไรประมาณนั้น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นะครับอ่าเขากำลังคุยกัน พี่แปลหน่อยดิแปลพี่ฟังหน่อย แปลไม่ได้อีกแล้ว นะครับ
ណែយើងខាងស្រីណាកុំទៅចុះចូលខាងណែ
นะครับเนี่ยกำลัง
យើងខាងស្រីដែលយើងឲ្យរឹងណា
<laughs>
តែ នាងត ទៅឡើង ទៀត
เดี๋ยวต้องหาซับไตเติลมั้งมาแปลข้างล่างเนี่ยนะครับ
មក មីក្រូ ហើយចូលមក
ครับ ตอนนี้ก็
ថ្វាយបង្គំម៉ែ
อันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาว วันนี้เจ้าสาวแต่งตัวสวยมากเลยนะครับ อันนี้คือฝ่ายเจ้าสาวนะครับ
ดูไม่ไลฟ์สดอ่ะ
ลง ลง YouTube
โอ้ครับ
ทำ YouTube อยู่ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นฝ่ายเจ้าสาว เอ้ย เจ้าสาวนะครับ ไม่ใช่ฝ่ายเดียเออ วันนี้เจ้าสาวแต่งตัวสวยมากเลยวันนี้ อันนี้นะ
ฮัลโหล
นะครับ เมื่อกี้ไหว้ทางพ่อแม่ อันนี้ก็
สนอจอมมุก
ไหว้ทาง
ម៉ែទេ
แม่ผู้ชายนะครับ อ่า นะครับ
អង្គុ យអង្គុយត្រូវចាំមុខម៉ែ ព្រមចេះដោយខ្លួនឯងឬក៏យ៉ាងណាអឺ កុំ
<laughs> ตีอันนี้หมายถึงลักษณะแบบไหนเวลาเขาพูดอันเนี้ย
ចេះ តែថា អើយ
อันนี้เขาพูด
ឪពុកម្ដាយ បខំ
คือที่เขาพูดใส่ไมค์เขาพูดแบบไหนคือคือ
ណា អានេះ ឲ្យខាង ប្រុស
อวยพรหรืออะไรหรือยังไง
គេត្រូវ សួរម្នាក់
เขาพูดด้วยว่าแยก
อ่า
แยกกับพ่อแม่แล้ว
อ๋อ ก็คือ
បាទចឹង
อ๋อคือแยกกับพ่อแม่ต้องมีครอบครัวแล้วเนาะ
ផ្លុំ បាទ ខាង ប្រុសគាត់ បាន
ครับมีครอบครัวแล้วครับ
ដូចថា ធ្វើពិធីកូនក៏មិនរបស់លោកបាទខាងស្រីហើយតែឥឡូវថ្ងៃនេះជាថ្ងៃមួយដ៏មហោឡារិកដែលម្ដាយឪពុក
อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็ฝ่ายเจ้าบ่าวก็นะครับ
នៅវិញ កងកម្លាំងយើងរៀបចំនៅ
นับ ตังค์แล้วนะครับ
បកគលបុកយើងឆក់ភ្លុកម៉ូតូ ចេះហើយ
นับตังค์นับตังค์กันมาแล้ว
ដាក់ទៅណាទៅ ឆក់ទៅខ្ញុំអោយហើយ
นะครับ
ទេម៉ូតូចេះវើ
ចេះទូទៅ រត់ទៅតាណា រត់ទៅតាណា រួច
ទេ ម៉ូតូណា
រត់តាហ៊ាន
กระเป๋ามานี่ต้องกอดไว้แน่นๆเลยนะเนี่ย อือหือ ก็ สะพายกระเป๋ามานี่ต้องหนีบไว้อย่างดีเลยเนาะ
ហើយយកនេះ ធ្វើ
คือนั่งรถมากระเป๋าใบนี้ต้อง เอาอะไรมัดไว้เลย อ่า อันนี้เจ้าบ่าวก็ทางทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็นับเงิน
បួនម៉ឺនដាក់លើលើគ្នាបួនម៉ឺនឯណា ទុយគេ
ដង វល់វល់
ครับ
សល់មួយម៉ឺនប្រាំមួយពាន់
បាទនេះខាងធីតា
บ่าวนะครับเป็นเงินค่า
បាទនេះ នឹង កក់
រាប់
สินสอด
លោកនេះ
សិនណា
ในการ
បាន
ប្រយ័ត្នលុយ
มั่นนะครับ
ចឹង
ផង
បាន
น่าจะประมาณ
រាប់
លុយ
ครึ่งหนึ่ง
ឲ្យឃើញ
ស្រុក
ที่นี่
គ្រប់គ្នា
មើលលោក បានខាងស្រីឆែកឆេ
เขา
រាប់
មើលលុយ នោះចុះ
ค่าสินสอดแต่ง
ដាក់ឲ្យ រាប់
បាទ ប្រយ័ត្ន មើលទៅ
เป็นเงินไทยเจ็ดหมื่นนะ
ដាក់
បាទ
ครับผม
ឲ្យរាប់
ប្រយ័ត្ននេះ ទៅធ្វើ ទាំងអស់គ្នា
น่าจะมั่นก่อนครึ่งหนึ่งน่าจะประมาณสามหมื่นนะ ผมไม่มั่นใจ
បាទ ហើយ
ដាក់ ឲ្យរាប់
เหมือนกัน นะครับฝ่ายทางเจ้าสาวก็รับเงินไปแล้วนะครับ
ហើយថា ម្ចាស់ ទុំប្រាប់ ថា លុយ អត់គ្រប់ ទេសូ
រាប់
โอ้เป็นเงินถือว่าแพงนะครับ
ហើយ មិនមែន ទេរាប់នោះកញ្ចក់ ដៃវែង ណាមិន ខ្លួន
เพื่อนบ้านเราแต่ง ถือว่าแพง
ញាក់ មួយស្លឹកចូលកញ្ចក់ដៃ
นะครับ ตอนนี้ก็ทางฝ่าย แม่เจ้าสาวนะครับ ก็กำลังนับจำนวนเงินในการมั่นอยู่นะครับ
តែកុំ យកកន្ទុយទុកណា
นับเงินไปเหงื่อเหงื่อแตกพักๆพักๆเลย
កុំកុំលើកន្ទុយទុក
បួនម៉ឺន
นะครับ นี่ก็คือจำนวนเงินในการมั่นนะครับ ผมตรงนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แม่เท่าไหร่แม่
បួនម៉ឺន
อ๋อสี่หมื่นนะครับนี่ก็คือมั่นสี่หมื่นนะครับ
វាយព្រមព្រមគ្នា បាយព្រមព្រមគ្នាមួយអនស្មើគ្នា
อันนี้อ่าอันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็
ម ួយ ក្រោក ឡើងវិញ
ทำ
ពីរ
ประมาเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกันนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
បីហើយបែ រមុខ ទល់គ្នា
<laughs> นะครับ มันเป็นการแต่งงานเนาะ
បែរមុខទល់គ្នាហើយ
อันนี้เขาว่ากันละ
ហើយបឺតបឺតគ្នាមកខ្សើត
เอ้ยแสดงว่าต้องให้หอมแก้มอะไรสักอย่างเนี่ย
បានបានប៉ុណ្ណឹងបាន អឺ
ผมไม่รู้ผมแปลไม่
ល្អ
ผมแปลไม่ถูกเหมือนกันนะเห็นเขาหัวเราะกันนะบอก
អើអង្គុយធម្មតាវិញ
បែរមុខដាក់គ្នានេះ
សេរីស្រួល
อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับ
ឈប់ឈប់ឈប់កុំ ត
แล้วก็สร้อย นะครับในการมั่น
បែ
อืม
នេះមកឆ្ងាយនេះនេះបែរជា
មកចេះបែរ
ครับ
នាងលើកដៃមួយគ្នាមក
ពីមកចាំអឺ
នាងចាប់ជីន
เจ้าบ่าวเจ้าสาวตื่นเต้นแล้วนะ
លើកដៃមកអានេះ ចាប់ដៃនេះ
ពីដែរ
ครับ
អឺ
ចាប់ត្រកមួយ
อ๋อในการสวมแหวน อันนี้เป็นการสวมแหวนอ๋อที่นี่เจ้าสาวสวมแหวนให้เจ้าบ่าวเหรอ
លេងអូនលេង
ฮะ
ដៃ ប្រពន្ធ
ញ៉ា ថយវិញ
เจ้าสาวสวมแหวนให้เจ้าบ่าวเหรอ
ដកវិញ
เหรอ โอ้อันนี้แปลกแปลกนะครับแปลกอันนี้แปลก
ដកដក ជីនសិន
เดี๋ยวดูก่อนให้มันจบก่อน
ចាប់ចុងដៃតែនាងឯងពាក្យជីនអឺនោះចា
อืม
មើលទូ
ลง YouTube
นะครับ
ថតយក ទៅลง
นะครับ
YouTube
อันนี้ก็เป็นแหวนนะครับ แหวนมั่นเจ้าสาวสวมให้เจ้าบ่าวนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวตื่นเต้นมากเลย <laughs> ตื่นเต้นมากเลยโอเคครับผมโอเคครับ
បែរមកកាមេរ៉ានេះ
នមោតស្ស ភគវតោរតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សនមោតស្សភគ វតោ រតោសម្មា សម្ពុទ្ធស្ស បញ្ច មរិ សេនាសនំពហុបា បង្បលាយន្តិ
<laughs> อันนี้จะเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับพิธีการของ อ่า จริงจังละนะครับเริ่มจริงจังแล้วพิธีการนะครับ
ហក មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ ប្រាំពីរជីតោហកសូមជើញមាកាចេញមកសេពសយកិរិយាបូជាក្នុងពេលវេលាថ្ងៃនេះដែលកូនចៅបានបញ្ជាពាក្យឲ្យកូនចៅក្នុងពេលវេលាថ្ងៃនេះហើយសូមជើញមកមាកាមកហូបមកពិសាទៅចោះកុំឲ្យមានមួយបានឡើយ
ไม่ใช่มรรคทายกนะครับ
សត្រូវ មក ពីមុខលលងសត្រូវមកពីខ្នងលលាយ សត្រូវសមទាយបាក់បបក្លបខ្លាយក្រាបដោយរនីប្រៀបដោយកន្ទីលសូមជើញមាកាមកហូបមកពិសាទៅចោះកុំអោយមានមួកព្រោះការអោយឡើយជួយថែរក្សាកូនចៅជួយប្រក់ព្រំស្ធីពរជ័យសិរីសួស្តីដល់កូនប្រុសកូនស្រីរស់ស៊ីទទួលទានមានឯកាយកណាច់វិសយាចិត្តចង់
มันครู อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับปล่อยไหลตามนะครับตอนนี้ก็
មហា ធោ ក្នុង ខ្លោង មា ថយ ទៅហ ងលក្រៅចក្រវាលមាគុំ បណ្ដាល បច្ចលប ចាញ់ លៃ ណៃ
ทำพิธีการไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดู
ហោមានការហូបពិសារួចហើយណាដើម្បីលាងដៃលាងជើងថយទូស្រុកទូស្រែប្រែខ្នងឲ្យពោកូនចៅទាំងពីររស់ស៊ីទទួលទានមានបានកុំឲ្យមានខ្វះកម្លាំងអ្វីឡើ
សាធុ
យ
សាធុ
តាសាធុសាធុទេ
อ่าครับตอนนี้เข้าสู่พิธีการผูกข้อไม้ข้อมือนะครับผม
បោះមួយ សរសៃ ថ្លៃស្មើ ហមៀ
ผูกข้อไม้ข้อมือ
លើកឡើងរវាមិនថយមៀចេញបណ្ដេញមៀតួមៀរយកុំដូថយទូឲ្យឆ្ងាយចង់ដៃកូនស្រីឲ្យឆ្ងាយអស់រលាទ្វាធី វិជា
ไม้ข้อมือ
បាននឹងបានកូនប្រុសបានយ៉ាងមុខមិនត្រូវបានកូនស្រីបានជាលោកស្រីលោកទាវអាយុ វណ្ណៈ សុខៈ ពលៈនិង បដិភិ នកបី
อันนี้ฝ่ายพ่อ เจ้าสาวนะครับ ผูกข้อมือ
ឃ្លៀងឃ្លាតលើយបានសុខសប្បាយរស់ស៊ីទទួលទានមានបានកុំឲ្យមានខ្វះកម្លាំងអ្វីឡើយបានសុខចម្រើនចងដៃកូនប្រុសប្រកបចំពោះមានហោសរីសួស្តីគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនិងបដិភិនកបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយបានតែអេតឲ្យជ័យប្រឹងថ្លៃឲ្យពោទេវតាឋានសួគ៌ចម្រើនពោសុខបានមេអោពិជពី ឲ្យ កូនក្នុង ពេលវេលា ថ្ងៃនេះ ហើយប្រសូត បានសុខ ចម្រើន
อ่าเจ้าบ่าวตื่นเต้นเจ้าบ่าวทำไม่ถูกละ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อฝ่าย
ក្នុងការ ទទួលទាន មានបាន កុំ ឲ្យមាន ខ្វះ កម្លាំង អ្វីឡើយបាន សុខ ចម្រើនថែរក្សា គ្នាមិនមែនមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃទៅណាក៏ណាเป็นម្ចាស់ ពិតចាស់ ព្រេងដេកដុស ស្កាយ វ៉ាដុសធ្មប់ចាស់ចង្រិចង្វឹកប តងឈើមិនដល់បាទជួយថែរក្សាគ្នាបានសុខសប្បាយក្នុងរង្វង់គ្រួសារបើថាជាដីយើងខឹងប្រពន្ធយើងអត់កុំប្រពន្ធយើងខឹងហើយយើងប្រពន្ធកាន់ភ្លើងយើងកាន់សាំងមិនបានទេឆេះទៅណាតាសតិពុទ្ធានុភាវេនសតិធមានុភាវេនសតិសង្ឃានុភាវេនសតិសោថៃភវន្តោត
แม่เจ้าบ่าวนะครับผมฝ่ายชายนะครับ ก็ผูกข้อไม้ข้อมือ นะครับ อ่าอวยพรแล้ว อันนี้ นะครับ
สาธุด้วยใจเลยเลยสา
េព្រមស ពត្រយអឺលោកបានសុខសប្បាយ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ยคือ
เขาเรียกว่าอันนี้เป็นอาจารย์เราตัว
อ๋อเป็นอาจารย์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเหมือนค่าครูค่าครู
ถ้าถ้าเขาเสร็จแล้วเขาต้อง
เอ่อ อ๋อ
บายเขา
อ๋อไหว้ไหว้ครูนะเหมือนค่าครู
บายครูครับ
ครับก็ เป็นอันว่า เสร็จพิธีการในการมั่นนะครับ ของเพื่อนบ้านเรานะครับ นะครับ มาดูว่าเขาเป็นยังไงนะครับ ก็ครั้นี้ก็ถึงเวลาที่ เพื่อนบ้านหรือว่าไอ้พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามางานก็ถึงเวลาสังสรรค์กินเลี้ยงครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ อันนี้ก็จะเป็นถึงเวลาที่ นั่งทานข้าวนะครับ เสร็จงานละคราวนี้ก็นั่ง อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าต้องขอขอโทษเพื่อนๆนะครับ ที่ดูด้วยนะครับ ก็จะมีในส่วนของแอลกอฮอล์นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานพิธีการคร่าวๆนะครับ น่าจะโอเคเนาะถือว่าไม่ซีเรียสกันเนาะครับ
แต่เกียร์กูจะเมาแล้วมึงเมาลงมา โอ้อาจารย์อยู่เท่าแก่ไหนอยู่อาจารย์เท่าแก่อะไร ฮะ โอ้ลูกน้อง เจอเป็นอาจารย์หรือเปล่า เป็นอาจารย์ เอาเอาคุณคุณมาเลยเมาเลย เอาขึ้นทีนึงแล้วเราเมาเลย
มันยากไป
เมา
มันยาก
ทุกนั้นนี่
ทางที่โออยู่ ต้องแงมันมีตัวแต่ง
อาจารย์อาจารย์ที่เรียน ขนาดเราเนาะ ผมว่าผมพาผมหน้าไม่หวาตอนนี้แต่ว่า กูก็ต้นแห่มากเลย
นะ
เขามาเอาว่าคนแรกที่ข้า โอ้ เมาขับรถไปดูทางแท้เลย นะ นี่เลย
ก็อันว่าเสร็จพิธีนะครับผม
อ๋อเหลือไม่เยอะแล้วนี่ว่า
งานหมั้นนะครับ ของเพื่อนบ้านเรานะครับ ผสมทั้งไทยทั้งอีสานนะครับ ผม นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวนั่งกินข้าวกันก่อนนะครับนะครับ เดี๋ยวว่าเอาทางเอ้ยทางเจ้าสาวก็เลี้ยงนะครับ
โอ้
มีแอลกอฮอล์แน่ใช่ไหมเดี๋ยวขยับนี้ก่อน
จัดใหญ่เนาะ มือลากินอะไรเยอะ
<laughs> นะครับ นะครับ อันนี้ก็ตื่นเต้นขึ้นกันนะครับบ่เคยมาเห็น
เราแจกเอาเงินไว้ก็ไม่ต้องมากมายหรอกคนรักกัน
มันอาจจะใกล้เคียงกันกับ
ขึ้นผีขึ้นอะไรเอาดีๆก็พอแล้ว
พิธีการของเขาเรียกว่าอะไรเนาะ การงานหมั้นของคนไทยหรือเปล่า
เอาเงินไว้ทำอะไรดีกว่า
ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับ
ซื้อนั่นซื้อนี่ คนทุกวันเนี่ย
ไม่ใช่
ให้เพื่อนๆตัดสินใจเอานะครับ
ไม่ใช่จัดใหญ่
ยังไงก็ก่อนจะปิดคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกด
คือประเทศเขมรเขาเคยอย่างนั้น
เออรู้อยู่
ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
โอ้งานเตียวในงัวสองสามตัว
นะครับเดี๋ยวขออนุญาต นะครับสังสรรค์กันนิดนึง
กันแล้วยังว่าตัดก็
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
สองสามคืนสองคืน
เออ